มาละ เดี๋ยวขอเปิด test เสียง test ไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ ตาตุยตุยติติยังไงไม่รู้วันนี้ Just a moment please. ใครเข้ามาแล้วกดทักทายได้นะคะ ไปดูไปดูไปดูแบบ อ่ะ มาแล้ว test เสียง test ไมค์กัน สักครู่นะคะ โอเค ได้ยินไหมนะ โอเค ถือว่ามาแล้วนะคะ ถือว่ามาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวนัทพาไปดูรถ ก็วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย จะพามาดูนะคะในรุ่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พามาดูรถ Ford หลาย ๆ รุ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ที่จอดอยู่ด้านในโชว์รูมนะคะ ซึ่งเป็นราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวราคาพิเศษเท่าไหร่นะคะ นัดแจ้งในไลฟ์นะคะ แล้วก็จะมีตัว Everest Train นะคะ สีขาวมุกจอดอยู่ในโชว์รูมเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นตัวราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนัดแจ้งในไลฟ์สดอีกนะคะ ในไลฟ์นี้แหละนะคะ ว่าราคาพิเศษเหลือเท่าไหร่นะคะ และก็จะมีส่วนของด้านนอกนะคะ Everest Sport นะคะ ที่รอส่งมอบอยู่ณตอนนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้ตกแต่งอุปกรณ์ใดๆ เป็นรถเดิมๆ แต่ว่าขัดเคลือบสีเสร็จเรียบร้อย รอส่งมอบแล้วใส่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งนะคะ ที่จอดอยู่ด้านนอกก็จะเป็นในส่วนของรุ่น Wildtrak หกเกียร์ อ่ะโอเค เหมือนจะมีคนเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนจะมีคนเข้ามาแล้ว อ่ะนัทจะทิ้งหน้าจอไว้ตรงนี้แล้วนะ นัทจะไม่เอาหน้าจอไปแล้วนะ นัทจะไม่เอามอนิเตอร์ไปแล้วนะคะ เราจะไปอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีมอนิเตอร์แล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนัทพาไปดูนะคะ ในส่วนของรุ่น XLS คันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็น XLS ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โฉมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ มาใหม่กริบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนัทสลับกล้องให้นะ อ่ะคันนี้ชัดไหม ถอยมาหน่อยนะคะ อุ้ย ไกลเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของ XLS นะคะ แบบนี้ดีกว่าภาพมันจะชัดกว่า ซึ่งมันมีหลายอย่างนะคะที่เปลี่ยนอุปกรณ์มาหรือเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในตัวรถนะคะ อย่างเช่นตัวกระจังหน้านะคะที่เปลี่ยนใหม่นะคะ ซึ่งกระจังหน้าของตัว XLS รุ่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสีกาไฟนะคะ นี่คือคนที่จะได้รถในปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะคะ จะได้โฉมนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ นี่ในตัวล้อแม็กนะคะ ไม่อันนี้ YouTube YouTube อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี มีเรียกร้องมาว่าขอให้แชร์ แชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ คัดลอกลิงก์ เดี๋ยวขอขออนุญาตสักครู่นะคะ โอเค ไปต่อกันเลยค่ะนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตัว XLS นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดูแลง่ายนะคะ ทั้งสีของตัวเทาดำตัวนี้ด้วยก็เป็นสีที่ดูแลง่ายเช่นกันนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้อันนี้ราคารถเนี่ยจริง ๆแล้วนะคะ Ford ประกาศขายอยู่ตอนนี้นะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในไลฟ์นี้เป็นราคาพิเศษนะคะ นัทอยากเสนอแคมเปญราคาพิเศษ สวัสดีค่ะ พี่ทัศนพงศ์สวัสดีค่ะ ล้อแม็กนะคะ อีกจุดหนึ่งคือที่เปลี่ยนมานะคะ ล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวล้อแม็กที่มีขนาด สิบเจ็ด นิ้วเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะทาง Ford ได้แปลงเปลี่ยนเปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่นะคะ ให้เป็นลายล้อแม็กที่ดูลักษณะคล้ายกับตัว Ranger Stormtrak นะคะ ปกติแล้วตัว Stormtrak เนี่ยลายก้านแม็กจะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัว marker เนี่ยเขาจะมีสีแดง marker สีเดียววงเดียวนะคะ แต่ว่า ในตัวของ XLS ที่เปลี่ยนลายมาใหม่เนี่ยเขามีตัว marker ที่เป็นสีเทาเนี่ยนะคะ ทุกลายเลยนะคะ ทุกก้านเลยนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ หรือสีเทานั่นเองนะคะ ก็ดูค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วล้อเนี่ยมีขนาดยางที่เปลี่ยนไปนะคะ ปกติแล้วเนี่ยขนาดยางตรงนี้นะคะ สเปคยางซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น สองห้าห้า นะคะ แต่ว่าสำหรับในรุ่นของตัว XLS ที่เขาเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า ค่ะ ซึ่งตัวสเปคยางตัวนี้ทำให้แก้มยางเนี่ยดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสามารถที่จะ เอ่อให้ทำให้ยางเนี่ยดูบรรทุกหรือว่าดูอะไรได้ดีมากขึ้นนะคะ นะคะแต่ว่าก็ยังคงเป็นยาง เอช ที นะคะ ซึ่งจะเป็นยางที่ใช้งานได้ดีในตัวของถนนเรียบอยู่นะคะ แต่ว่าปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีขอบล้อ สิบเจ็ด นิ้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่แบบว่าต้องการให้มีความถึกบึกบึนมากขึ้นเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนซีรีส์ยางเป็น สองแปดห้า นะคะ สองแปดห้า สวยมากครับ พี่ทัศนพงศ์มาชมรถตัวจริงได้นะ พี่ที่โชว์รูมฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง นะคะ อ่ะโอเค ด้านหลังนะคะ ก็ยังคงเดิมนะคะ ไอตัวเนี้ยที่ปีนขึ้นกระบะท้ายนะคะ มือจับที่เปลี่ยนไปนะคะ ปกติเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านตัวนี้นะคะ ไฟมองอ่าไฟเวลาที่เราเปิดไฟตัวไฟเลี้ยวนะคะ ไฟจะกระพริบตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่าตัวนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม อาจจะเหมือนกันนะคะ ก็มีคำว่าเทอร์โบด้านข้างนะคะ แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า Euro Five เนี่ย ตรงนี้จะไม่มีคำว่าเทอร์โบหรือว่าอะคริลิกใดๆแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบๆแบบนี้เลยแก้มข้าง แต่ว่าเรียบๆนะคะ ไม่มีคำว่าเทอร์โบหรือไบเทอร์โบนะคะ ยกเว้นตัว Ford Platinum กับ Ford เอ่อ วี หก นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายใน ภายในนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะโฉมใหม่น่ะตัว Next Gen ของ Ford นะคะ ปกติเราจะมีที่เปิดตรงนี้นะคะ เปิดประตูรถตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโฉมเก่า แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นี่เปลี่ยนใหม่มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ตำแหน่งการเปิดประตูรถนะคะ เปิดประตูรถตรงนี้นะคะ อ่ะ กุญแจนะคะ เข้ามาปุ๊บเจอกุญแจตัวนี้เลยนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นลักษณะนี้ค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกุญแจนี้สามารถเอาไปใช้ในตัวของล็อกกุญแจเด็กด้วยนะคะ ล็อกล็อกประตูที่ล็อกเด็กด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวนัดเปิดตัวอ่านะคะหน้าจอสามมิตินะคะ เดี๋ยวขอปิดก่อน พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับตำแหน่งได้นะคะ ดึงเข้าดึง ดึงเข้าดึงออกผลัก ดึงออกผลักเข้าได้นะคะ แล้วก็ยกสูงต่ำได้นะคะ อันนี้สามารถปรับให้เหมาะสมกับสรีระของเรานะคะสรีระของผู้ขับได้นะคะ เอ้ยทักทายเลยค่ะ พี่ๆค่ะทักทายเลยค่ะ ทักทายเลย นัดยินดีที่จะทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากดูส่วนไหนของตัวรถเป็นพิเศษนะคะ สามารถกดคอมเมนต์มาเหมือนพี่ทัศนพงษ์ได้เลยนะคะนัทจะพาไปดูแบบเออหนูช่วยดูหน้าจออีกทีซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงพี่ยังไม่เห็นชัดเมื่อกี้ยังเห็นไม่ชัดบอกเลยนะคะคอมเมนต์มาเลยอ่านหน้าจอเดี๋ยวนัทให้ดู นี่ภาพสามมิตินะคะ จริงๆแล้วนะส่วนใหญ่นะจะเรียกว่าหกมิติเสมือนจริงนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ หน้าจอมีขนาด แปด นิ้ว ตรงนี้ แปด นิ้วนะคะ อ่ะ ไอ้ตรงนี้ สิบ นิ้วสิ ไม่ใช่ แปด นิ้วนะคะ เกียร์แมน อ่า เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ หก speed นะคะ รวมถึงสามารถใช้โหมดสปอร์ต ซึ่งเรียกว่า อ่า หรือเข้าใจง่ายๆก็คือโหมดเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ สามารถ shift เกียร์หรือว่า change เกียร์ได้จากตัวบวกลบนะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตัวบวกลบตรงนี้นะคะ เราเข้าโหมด M ปุ๊บ มานี่เลยค่ะ เปลี่ยนเกียร์ เกียร์ห้า อ่า เกียร์สี่ เกียร์สามนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ลงทางลาดชันหรือว่าขึ้นเนินนะคะ ที่ใช้ต้องใช้เกียร์ต่ำก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ M แล้วก็โหมดสปอร์ตได้นะคะ เข้าใจง่ายๆเนาะ ตำแหน่งวางแก้วน้ำหนึ่งตำสองตำแหน่ง ชาร์จ ยู เอส บี หนึ่ง ชาร์จ Type C หนึ่ง ชาร์จโทรศัพท์อีกหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมีด้านหลังอีก เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสวยงาม นี่เอาของตัวสปอร์ตนะคะ ของตัวท็อปกว่านี้มาใส่นะคะ ซึ่งปกตินะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังได้สีเทานะคะ เก๊ะใส่ของ นี่ เก๊ะใส่สัมภาระนะคะ เก๊ะใส่สัมภาระ จริงๆ เวลานั้นนั่งรถนะนะชอบเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ เอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ เวลาเปิดฝาถังน้ำมัน กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงข้างล่างเนี้ยไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันจะกดได้จากการปลดล็อกประตูนะคะ ล็อกประตู ปลดล็อกประตู ปลดฝาถังน้ำมันนะคะ อืม <coughs> อันนี้ไม่มีสนับสนุนให้ผู้ขับไม่ใช้กระจก อันนี้มีนะคะ ส่วนใหญ่ภรรยาหรือว่าเมียนะคะ ก็จะนั่งฝั่งผู้โดยสารใช่ไหม ผู้ชายจะเป็นคนขับ ผู้หญิงจะเป็นคนนั่งฝั่งผู้โดยสาร ผู้หญิงก็จะใช้ถูกไหม เออ ผู้ชายก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้มาก อันนี้ที่ใส่แว่นนะคะ ตำแหน่งใส่แว่น ใช้ได้จริง ใช้ได้จริงนะคะ ไฟ ไฟหลังคา ไมโครโฟนนะคะ มีหลายลูกค้าหลายท่านขึ้นรถมานั่งดู เอ้ย หนูตรงไหน อันนี้ตรงไหน อะไรอ่ะ ตำแหน่งนี้คืออะไรบนหลังคาเนี่ย เนี่ยบนหลังคาเนี่ย อันนี้คือไมโครโฟนนะคะ เวลาเราสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยค่ะ มีสั่งงานด้วยเสียง เปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา เปิดวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด เราสามารถกดตรงนี้แช่แล้วก็พูดได้เลย นู่นไมโครโฟนอยู่ข้างบนนะคะ เราก็พูดใส่ไมโครโฟนแล้วมันก็สามารถปฏิบัติการทำให้เราชึบชับชึบชับเปลี่ยนหมดเลยนะคะ เบรกมือนะคะ เป็นก้านยกเหมือนเดิมนะคะ เอ่อตรงนั้นนะคะเป็นที่วางแก้วน้ำและพนักวางแขนนะคะสำหรับเบาะผู้โดยสารแถวสองนะคะ แล้วก็มี ไอโซฟิก สำหรับวางเบาะเด็กด้วยนะคะ แล้วก็มีล็อกประตูด้านหลังนะคะ เพื่อไม่ให้เด็กหล่นลงจากรถขณะที่รถเนี่ยกำลังขับอยู่นะคะ อ่ะ ไปดูรุ่นไหนกันอีก เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่น ไปดูรุ่นอื่นกันบ้างนะคะ อันนี้คือ Everest รุ่นสปอร์ตนะคะไอ Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจนะคะ ขออนุญาตยังไม่ไม่ค่อยมองป้ายแดง นะคะ สีดำ นะคะ สีดำ ส่วนอันนั้น คือ เอ็กซ์ แอล Plus สำหรับใครนะคะ บอกไว้เลยว่าสำหรับใครนะที่ชอบ ใครนะคะที่ชอบ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัว Open Cab เกียร์ธรรมดานะคะ นัดแนะนำคันนี้เลยค่ะ แล้วแต่งให้เหมือนภาพด้านบน นะคะ ภาพด้านบนที่นัดอ่ะ ขึ้นภาพไว้ให้ค่ะ คันนี้ค่ะ สามารถแต่งได้อย่างคันนี้เลยค่ะ คันนี้สามารถแต่งแบบคันนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ คันนี้ เนี่ยคันที่สีบรอนซ์เนี่ยค่ะ กับคันนี้คือคันรุ่นเดียวกัน สามารถแต่งให้หน้าตาเหมือนกันได้เลยนะคะ รุ่นนี้คือ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์พร้อมแต่งตามในภาพที่นัดขึ้นให้เมื่อกี้เลยนะคะ แต่งตามในภาพเมื่อกี้เลย ฟรีดาวน์ฟรีแต่งคุณลูกค้ามัดจำป้ายแดง สามพัน นะคะ แล้วก็ขับรถออกไปได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วแต่งรถเสร็จเรียบร้อยก็ วางเงินมัดจำ สามพัน บาทนะคะ ก็สามารถขับรถออกไปใช้งานได้เลยนะคะ แต่งหล่อแบบเมื่อกี้เลยนะคะ ลูกค้ากำลังมาดูรถ แล้วก็ทำจองแล้วรอจัดไฟแนนซ์นะคะ ใครที่ยังไม่มีรถใช้ช่วงปีใหม่ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ออกรถ สามพัน บาทนะคะ ออกรถ สามพัน บาท สามพัน บาทนี้ได้คืนหลังจากที่คุณลูกค้าคืนป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะงั้นน่ะ ถ้าใครที่ยังไม่มีรถใช้ช่วงปีใหม่ แล้วคิดว่ายังไม่อยากใช้เงินดาวน์มาเอาคันนี้เลยค่ะ มาเอาคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสี่ เดือนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสี่ เดือนได้รถคันใหญ่บึกบึนหล่อแถมแต่งจัดเต็มด้วยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นะคะ อันนี้ก็เตรียมรอส่งมอบแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เตรียมรอส่งมอบแล้วเหมือนกัน มีหลายคันเลยแหละ คันนั้น Everest Sport อ่ะไปดูเครื่องยนต์ วี หก นิดนึง เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ วี หก นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Everest อ่าเป็น Wildtrak เครื่องยนต์ วี หก นี่เหมือนที่นัทบอก ต่อไปนี้จะไม่มีตรงนี้แล้วนะ จะไม่มีคำว่า Bi Turbo หรือ Turbo แล้วนะ แต่สำหรับรุ่น วี หก ก็จะมีคำว่า วี หก ตรงนี้นะคะ วี หก เนี่ยจะยังมีอยู่นะคะ สำหรับคันนี้เป็น Wildtrak วี หก นะคะ เครื่อง หก สูบ ใครอยากเห็นเครื่องคอมเมนต์มาเลยนะ เดี๋ยวนัทเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูนะคะ แล้วว่าห้องเครื่อง วี หก เนี่ยวางเครื่องหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วางเครื่อง วี หก วางยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นโบเดี่ยวนะคะ เป็นโบเดี่ยวนะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า เกียร์ออโต้ ไฟฟ้า เกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed นะคะ มีโหมดปรับขับ โฟร์ wheel นะคะ แล้วก็มีโหมด โฟร์ เอ ด้วยนะคะ ทู High โฟร์ Low โฟร์ High โฟร์ เอ นะคะ สามารถปรับโหมดการขับขี่แบบอัจฉริยะก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องจอดรถเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าดับเครื่องเลยนะคะ ในขณะที่เราขับรถอยู่เราสามารถ หมุน หรือกดนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าจอเนี่ยขึ้นว่าตอนนี้เราใช้โหมดขับขี่อะไรนะคะ มองไปข้างหน้าค่ะ ถนนเป็นแบบไหน ถนนเป็นแบบลูกรัง ถนนเป็นแบบถนนเรียบ ถนนในเมืองนะคะ สามารถปรับปุ่มตัวนี้นะคะ ได้ตามถนนที่เรากำลังขับขี่เลยนะคะ หน้าจอใหญ่ขึ้นค่ะ แน่นอน สิบสอง นิ้วนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ อ่ะ กุญแจรีโมทหน้าตาเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็กุญแจเนี่ยสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะคะ สลับกล้องแป๊บหนึ่ง อ่ะ กุญแจหน้าตาแบบนี้ เนี่ย กุญแจมันถอดได้ด้วยนะ เนี่ย อุ้ยทำไมฉันอ้วนน่ะ นะคะ เนี่ยกุญแจถอดออกมา เวลาแบตหมดใช่ไหมคะ เราก็สามารถงัดเนี่ยตัวเนี้ยออกมาแล้วก็ ไม่อยากงัดไง งัดแล้วเดี๋ยวใส่ไม่ได้ งัดออกมานะคะ ก็สามารถใส่ถ่านได้จากเซเว่นนะคะ ซื้อถ่านจากเซเว่นใส่ได้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วย สองตัวหน้าตาเหมือนกันเป๊ะสองตัวเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ห้องโดยสารกว้างมาก นะคะสำหรับ เดี๋ยวไปสลับอีกสลับอีกสลับกล้องอีก สวัสดีค่ะ แวะมาชมค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ คุณนิสา Channel สวัสดีค่ะ อ่ะ ที่พักแขน ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะ เก็บนะคะ ไม่ใช้นะคะอ่ะ เมื่อกี้ลืมให้ดูเบาะไฟฟ้า เบาะแถวสองนะคะ ก็มีทั้งตัวชาร์จไฟ Type C แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ตัวนี้ดึงขึ้นมานะคะ ดึงดึงเชือกเนี้ยขึ้นขึ้นมานะคะ เอาไปเกี่ยวไว้ เอาไปเกี่ยวไว้ตรงนั้น เอาไปเกี่ยวไว้ตรงนั้น แป๊บหนึ่งนะ เกี่ยวยังไงอ่ะ อ่ะ ตรงนี้มีที่เก็บของนะคะ ตรงนี้มีที่เก็บของนะคะ ตรงนี้มีที่เก็บของ นี่คือเครื่องมือนะคะ ในการยกแม่แรงนะคะ เวลาเราเปลี่ยนยางด้วยตัวเองนะคะ อันนี้คือของที่ใช้อุปกรณ์สำหรับใช้แม่แรงนะคะ จัดเก็บเรียบร้อย อ่ะ มี ไอโซฟิก นะคะ ตรงนี้ ไว้เชือกทำอะไรอ่ะ ลองนะ หนึ่ง สอง สาม เลิฟหนึ่งค่ะ โอ้ ข้างหลังนะคะอืมไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ามันก็สามารถได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ในวางในการวางของมากขึ้นใช่ไหม ไม่ค่ะ ไปไหนกันนะเมื่อกี้ที่นัดบอกใช่ไหมคะปลดล็อกประตูรถฝาถังน้ำมันก็จะสามารถเปิดได้นะคะ เติมดีเซลนะคะ เติมดีเซล บี ยี่สิบ นะคะ สามารถเติมได้ดีเซล บี ยี่สิบ เติมได้ บี เจ็ด ดีเซลพรีเมียมได้หมดนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี เมื่อกี้ ฝาท้ายผ่อนแรงเบามากๆนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงเบา ล็อกกุญแจได้นะคะ ก็กุญแจเมื่อกี้นั่นแหละที่นัทถอดออกมาให้ดูอ่ะ ก้านกุญแจที่นัทถอดออกมาให้ดูสามารถถอดมาล็อกประตูนี้ได้นะคะ สามารถถอดออกมาล็อกฝาท้ายได้แล้วในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยใส่ฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็สามารถใส่ฝาท้ายไฟฟ้าสไลด์ปิดปุ๊บมาล็อกกุญแจตรงนี้ก็แสดงว่าห้องโดยสารเก็บสัมภาระข้างหลังเนี่ยมันเก็บโดยที่เราเนี่ยล็อกกุญแจได้เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะ มีรุ่นไหนให้ดูอีก Everest Train เดี๋ยวไปดู Everest Train อ๋อ ขอแจ้งราคาคันนี้ก่อนได้ไหม เมื่อกี้ราคาคันนี้ นัดบอกว่า Ford ประกาศขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมคะ นี่ค่ะ Ford ประกาศราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมคะ แต่ว่า ขายราคาพิเศษค่ะ ราคาพิเศษอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่คันในภาพเนี่ยคือรุ่นเดียวกับคันนี้เลยนะคะ คันในภาพเนี้ยค่ะ คันในภาพเนี้ยเนี่ยเนี่ยคันในภาพเนี่ยที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยค่ะ คือคันเดียวกับคันนี้นะคะ คันเดียวกันนะคะ รุ่นเดียวกัน แต่เพียงแต่เขาเอาไปใส่ชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กใหม่นะคะ ให้มันดูสวยงามขึ้นนะคะ ราคาพิเศษจาก เก้าหนึ่งเก้า เหลือ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ อ่ะ ไปดูอีกราคาหนึ่งที่พิเศษอีกนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น นี้ค่ะ Everest Train นะคะ Everest Train นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะคะ Everest Train นะคะ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ฝาท้าย นะคะ กล้องมองหลังนะคะ นะคะ เอาพี่ไมค์มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เบาะแถวสอง เบาะแถวสาม สามารถปรับเรียบนะคะ เพื่อที่จะปูที่นอนนะคะ สามฟุตครึ่งนะคะ นอนพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จไฟชาร์จบุหรี่ข้างหลังนะคะ ยกขึ้นมา อ่ะ ยกขึ้นมา ก็เป็นเบาะผู้โดยสาร แถวสามได้เลย นะคะ อ่ะ ต่อไป นะคะ อ่ะ ไปดูภายในนะคะ ไปดูภายในนิดนึง ภายใน นี่เป็น หน้าของแพลตินัมเลยนะ นี่คือสีโครเมียมของแพลตินัมนะคะ เอามาใส่ใน Everest Train นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นนั่งเลยดีกว่า พวงมาลัย นะคะ หน้าจอกลาง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ กุญแจไม่ไม่อยู่ไหม อ่ะ นี่นี่นี่หน้าจอเรือนไมล์ของตัว Everest Train อันนี้หน้าจอกลางของตัว Everest Train นะคะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อว่ะ เสื่อมต่อ คนใต้นี่แหละ เสื่อมต่อว่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ได้ มี Type C มี ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ก้านเกียร์ ออโต้ หก สปีด สามารถ shift เกียร์มาใช้เกียร์ manual หรือเกียร์โหมดสปอร์ตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวชาร์จ อันนี้ก็ที่ห้องลับห้องลับ ห้องห้องสัมภาระลับนิดหน่อยนะคะ วางมือถืออีกเครื่องนึงได้ ใครที่แอบที่บ้านอยู่ก็วางไว้ตรงนี้ได้นะ อ่ะ <laughs> อันนี้ที่ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่น มีกระจกนะคะ มีกระจก สำหรับ คนที่ เออ วันนั้นเห็นคลิปนึง มีคนที่ไม่รู้ว่า ไอเนี้ย เนี่ย เนี่ย ที่วางที่ หมุนไปข้างๆเนี้ยได้เนี่ย มันสามารถลูดออกมาอย่างนี้ได้ นะเฮ้ย อันนี้ลูดไม่ได้หรอเฮ้ย ต้องได้ดิ เฮ้ย ไม่ได้หรอ มันลูดได้นะที่จริงอะ ไม่ลองดีกว่า มันรถใหม่อยู่ ไม่ลองดีกว่า อันนี้ไมโครโฟนเหมือนกันนะคะ อันนี้ไมโครโฟนเหมือนกัน เหมือนรุ่นนู้นเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนัง ในเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำภายในสีดำหมดเลยนะคะ แต่จะมีบางรุ่นที่ตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงหลังคานะจะจะเป็นสีดำด้วย แต่ว่ารุ่นนี้เอเวอเรสต์สปอร์ตกับเอเวอเรสต์เทรนเนี่ยจะเป็นสีสีเขาเรียกอะไร อันนี้สีเบจเหรอ สีครีม อืมเขาเรียกสีครีมนะคะ แต่จะมีรุ่นท็อปเช่น Wildtrak หรือแพลตินัมจะเป็นตรงนี้สีดำนะคะ ยาวไปจนถึงหลังคา นู่นแถวสามเลยค่ะ แล้วก็ แอร์แบ็กนะคะ ปกติเขามีกันสี่ สี่ตำแหน่ง แต่สำหรับคันนี้นะคะ มีเจ็ดลูกเก้าตำแหน่งนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า ม่านนิรภัยจากเสา A ไปจนถึงเสา C ผู้โดยสารแถวสาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกที่เก้าอยู่นี่ค่ะ ใต้หัวเข่าคนขับเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะคะ แอร์แบ็ก นัทบอกเลยว่า แอร์แบ็กเนี่ย บางคนมองว่า เอ้ย มันก็แบบ ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ รู้ไหมว่ามันคืออุปกรณ์ที่ซื้อเพิ่มไม่ได้ เพราะงั้นน่ะถุงลมเนี่ย ฟอร์ดจับยัดใส่มาเต็มที่เลย เจ็ดจุดเก้า ลูกนะคะ เพราะงั้นน่ะไม่ต้องกลัวผู้โดยสารทุกแถวทุกแถว <laughs> ผู้โดยสารทุกแถวนะคะ มี แอร์แบ็กนะคะ มีแอร์แบ็กทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้โดยสารคู่หน้า ผู้โดยสารแถวสองนะคะ ผู้โดยสารแถวสามนะคะ อยู่นี่เป็นม่านนิรภัยนะคะ ทุกคนมี ทุกคนมี มี มีแอร์แบ็กเป็นของตัวเอง นะคะ อ่ะ ก็ถือว่า อ๋อ ลืมแจ้งราคาพิเศษ ราคาพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ราคาพิเศษของรุ่นนี้ อยู่ที่หนึ่งล้าน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท จากปกติหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น สองพันบาทนะคะ นะ สามารถจัดแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ถึง หกสิบ เดือนด้วยนะคะ ปกติ ศูนย์จุดเก้าเก้า แค่ สี่สิบแปด เดือน แต่อันเนี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ได้นานถึง หกสิบ เดือนด้วยนะคะ เร็วๆเลย จริงๆ ปีใหม่ต้องหารถไปใช้งานแล้ว อย่าล่ำไรกันนะ ล่ำไรเดี๋ยวไม่ทันนะ โทรตามเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า อย่าล่ำไรนะ เร็วๆ จัดไฟแนนซ์ไว้ก่อน รับรถวันไหนค่อยว่ากัน แต่จะไปแย่งไฟแนนซ์จะไปต่อคิว กระจุกกระจุกกระจุกกันอยู่ในเดือนธันวาคมบอกเลยนะ ว่าเผลอๆจะได้รถทันไม่ทันใช้ช่วงปีใหม่ จัดไฟแนนซ์ไว้ก่อน รับไม่รับรถ หรือว่าจะไปรับหลังปีใหม่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า ไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ